ค่ะพี่แพ
สวัสดีค่ะ
ม วันนี้นะคะเรามาอยู่กับพี่แพมนะคะค่ะทุกคนถ้าเกิดตามดูคอนเสิร์ตอิงล็อตตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะก็จะทราบดีว่าพี่แพมอะเป็นโปรโมเตอร์ของปีที่แล้วนะคะ แต่ว่าปีนี้เนี่ยบทบาทหน้าที่ของพี่แพมเปลี่ยนไปค่ะอยากให้พี่แพมเล่าให้ฟังนิดนึงว่ามันมีความเปลี่ยนไปยังไงบ้างสำหรับปีนี้
ปีนี้ก็คือพี่ไม่ได้จัดสักเมืองแต่เป็นผู้นำเข้า
อืม
ใช่ไหมแล้วก็นั่นแหละก็เป็นผู้นำเข้ามาแล้วก็กระจายไปขายแต่ละเมือง
อืม
ก็คือนิวยอร์กอ่าดีซี
ค่ะ
ฟลอริดาแล้วก็ แอล เอ
แอล เอ
ใช่
สี่เมือง
จ้ะ
ทีนี้อ่อทางทางพี่วัดเองมีเงื่อนไขไหมคะว่าแบบเอออยากได้สี่เมืองนะสี่เมืองห้าเมืองอะไรอย่างนี้หรือว่าเป็นตัวพี่แพมเองที่ตัดสินใจว่าจะ
จริงๆพี่วัดก็อยากได้ห้าเมืองนะ
มีตามหลักอยากได้ห้า
ใช่อยากได้ห้าเมืองแต่ก็สุดท้ายแล้วมันได้สี่เมืองเขาก็โอเคก็คือฝั่งที่แล้วฝั่งปีที่แล้วเราก็เล่นฝั่งนี้ไปฝั่งฝั่ง East ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มาปีนี้เราก็เข้าฝั่ง West
ค่ะ
แล้วก็มาจบที่ East อีกรอบนึงคือหนึ่งเมืองใช่
หนึ่งเมืองก็คือจบที่ แอล เอ แอลเอ
ค่ะ
จะเป็นเมืองปิดปีนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่
ก็คือลงนิวยอร์กที่แรกแล้วก็ไล่ลงมาเป็นนิ่วยอร์กดีซีนะคะไมอามี่แล้วก็ปิดที่
ใช
แอล เอ
ใช่
พี่แพมปีนี้สำหรับพี่แพมเองปีนี้กับปีที่แล้วมีความแตกต่างยังไงบ้าง
ความแตกต่างของมันแตกต่างอยู่แล้วเนาะปีที่แล้วเนี่ยเป็นปีที่เหมือนกับว่าปีแรกของน้องที่ได้ออกมาถึงอเมริกา
อืม
เขาก็จะยังแบบว่าคือพี่มีความรู้สึกว่าตัวน้องเขายังไม่แน่ใจว่า inter fan เขาเยอะขนาดไหน
อืม
เขายังไม่ได้คาดหวังเยอะแต่พอเขามาถึงเขาก็คาดหวังในระดับหนูว่าโอ้โหมันเยอะจริง
อืม อืม
แล้วโชว์เขาก็เป็นโชว์ในที่แบบว่าอย่างที่บอกความที่เขายังไม่ได้คาดหวังเยอะเขาก็เลยจะเป็นโชว์ที่แบบว่าเป็นโชว์ที่อยู่ในระดับที่ของปีที่แล้วที่พี่มีความรู้สึกว่ามันเป็นโชว์เริ่มต้น
แล้ว step แรกก้าวแรกก้าวแรก
เออเป็นใช่เป็น step แรก พอมาปีนี้ inter fan มันเยอะขึ้นใช่ไหมแล้วเขาก็มีความรู้สึกว่าแต่ละเมืองที่เขาไปไม่เหมือนกันนะอย่างปีเนี้ยอย่างวันเนี้ยที่เล่นที่ฟลอริดาเนี่ยเราตอนเราดูซ้อมเห็นไหมเขามีเพลงสไตล์ลาตินเยอะมาก
ใช่
ใช่ไหมเพลงสไตล์ลาตินเยอะมากถึงตอนอยู่นิวยอร์กเขาก็มีเพลงที่แบบว่าอีกแบบหนึ่งซึ่งสี่เมืองเขาจะโชว์ไม่เหมือนกัน
ใช่ใช่ เพลงต่างกัน
ปีนี้เป็นพิเศษตรงไหนรู้ไหมเขาเอาครูเคียงกับครูแม็กซ์มารู้จักครูเคียงกับครูแม็กซ์ไหม
ครูเคียงเห็นครูเคียงมากำกับการแสดง
ใช่แล้วรู้ไหมว่าเขาทำอะไรที่แกรนเขาเป็นคนจัดโชว์ทุกอย่างที่แกรน
ใช่ใช่ ตอนประกวดมิสแกรนด์ใช่ไหมคะครูเคียง
ใช่พี่คุยกับครูแม็กซ์ในรถนะพี่ก็บอกว่าครูแม็กซ์ครูแม็กซ์ทำอะไรที่ที่แกรนด์ที่บอกโชว์ทุกโชว์เขาจัดหมด
อืม
แล้วก็เวลาเขาซ้อมเนี่ยครูก็จะคอยบอกว่าเฮ้ยต้องเต้นแบบนี้นะต้องแบบโชว์ต้องเป็นประมาณนี้ดังนั้นสี่โชว์สามโชว์แรกที่ผ่านมาไม่เหมือนกัน
อืม
คือคนจะแบบว่าก็เหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมปีนี้อันแรกเลยเพลงใหม่หมด
ใช่
แล้วเล่นคือแบบเล่นสองชั่วโมงกว่า
อื
อยู่อยู่นิวยอร์กเนี่ยพี่ก็แบบว่า เออคงจะเหมือนปีที่แล้วเนาะอะไรอย่างเงี้ยเด็กสองคนเนาะ
อ่า อ่าใช่พี่แพร
สรุปสองชั่วโมงเล่นจนแบบว่า max เวลาของคลับ
แพ้ของเขาใช่
max max ของคลับเลย
ใช่
ส่วนดีซีก็ max เหมือนกัน คือเล่นเขาเริ่มตอนประมาณสักสองทุ่มไหมสามทุ่ม
เริ่มเร็ว
สามทุ่มเลิกเกือบเที่ยงคืนครึ่งเกือบเที่ยงคืนกว่าๆ
จัดเต็ม จัดเต็มม่วนจอย
ใช่ ใช่คือแบบว่าเขาเขาแบบปีนี้เขาเตรียมโชว์มาเต็มที่ แล้วก็ คือแบบ มีเพลงสนุกเยอะ
ใช่ใช่พี่แพม
ใช่ไหมปีที่แล้วเขายังมีเพลงไทยเยอะเป็นเพลงคนก็จะบอกปีที่แล้วเป็นเพลงเก่าแต่ปีนี้เป็นเพลงใหม่อัปเดตเพลง
ใช่ใช่
อัปเดตทุกเพลง
อันนี้เห็นด้วยอันนี้เห็นความต่าง
ใช่ เห็นความต่างเพราะว่า
เจน
เรารู้ถึงข้อบกพร่องของปีที่แล้ว
ค่ะ
เพราะว่า หลาย ๆ ครั้งที่เรามองเนี่ยที่มีความรู้สึกว่า คนไทยต่างประเทศจะอัปเดตเพลงได้เร็วขนาดไหนนึกออกไหมบางทีมาแล้วเขาก็กลัวว่าเอาเพลงณปัจจุบันนี้ที่ที่ที่เมืองไทยมาแล้วคนที่นี่เขาจะรู้ไหมถูกไหม
เราคือคือคือคนไทยที่อยู่เนี่ยถ้าที่มาดูเนี่ยนะคะเขาก็จะเขาก็เลือกฟังเพลงภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยถามว่าหนูทุกวันนี้รู้จักศิลปินไทยหน้าใหม่ไหมไม่
ใช่ ไม่รู้
แต่ถ้าเพลงที่น้องมาเล่นเนี่ยร้องได้เลย
ร้องได้ใช่
อ่า อ่าเพราะเราได้ยินมาก่อนเป็นเรา
ใช่ คือเขาพยายามจะไม่ได้อัปเดตว่าใหม่สุดๆแต่เป็นใหม่ระดับที่เรารู้ได้ว่ามาแล้วคนร้องเป็น
อ่า
แล้วต่างชาติก็ร้องเป็น
ร้องได้
ใช่เพราะปีเนี้ยมัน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 ตรงดีตรงที่ว่า มันจะมีคาราโอเกะด้วยเนาะ
แล้วหนูเห็นแบบอุ้ยอันนี้ดีพี่แทนมันแบบ
ใช่ใช่ อันนี้ดี
เอาแบบสามารถร้องตามได้ขึ้นจอไปเลย
ใช่อันนี้ดีมีคาราโอเกะใช่
ดีค่ะ
ดังนั้นความแตกต่างมันก็จะต้องมี
โดยส่วนตัวพี่แพมเองปีที่แล้วกับ performance ของน้องทั้งอิงฟ้าและชาลอตถ้าให้มองปีนี้ที่เขากลับมาพี่แพม มีความเห็นยังไงบ้างความแตกต่าง
ความแตกต่างใช่ไหมที่ว่าอันถ้าเรามองในที่เราไปดูทุกโชว์อะเนาะ
จากปีที่แล้ว
คือ ปีที่แล้วเนี่ยเขายังมีความเกรงอิงฟ้าเกรงบอกได้เลย
ปีที่แล้ว
ใช่เพราะอะไรรู้ไหมความที่เขาไม่เป็นไม่เป็นภาษาอังกฤษ
อ่าโอเค
ถูกไหมเขาก็จะแบบว่าไม่กล้าพูดเล่นไม่กล้าทักทายเขาก็จะมีเหมือนชาลอตจะช่วย support เขาตลอด คือเหมือนพูดอะไรปุ๊บอะฟ้าจะไม่มีความมั่นใจที่มั่นใจว่าฟ้าไม่มีความมั่นใจ เพราะฟ้าเขาจะมีความรู้สึกกลัวว่าแบบโอ้จะพูดผิดหรือเปล่าพูดอะไรไปแล้ว
ผิดหรือเปล่า
inter fan จะเข้าใจหรือเปล่าใช่
เราอยู่บนเวที พี่แพมถือไมค์อ่ย่างเงี้ยอ่ะ
ใช เขาก็เลยแต่พอมาปีนี้อิงฟ้าพูดภาษาอังกฤษเก่งมาก
เก่งขึ้นเยอะเอาจริง
เก่งจริง
แล้วแล้วแบบว่า โปรอ่ะพี่แพมลื่นไหลเล่นตลกเลย
ๆใช่คือ ใช่ ใช่โดยที่แบบว่า ปีที่แล้วนะเหมือนกับแบบ เหมือนจะมีนิดนึงที่อยากจะส่งซิก
เขิน
แต่ปีนี้ไม่ต้องคือใครถามอะไรฟ้าสามารถที่จะตอบได้ แต่ไม่ใช่ว่าเก่งเลิศเลยนะแต่เก่งในสไตล์ที่ว่าพูด
เอออยาก
เป็นประโยชน์ยาวๆได้
คือเขามั่นใจมากขึ้นในการที่จะสื่อสารนะพี่แพร
เขามั่นใจมาก ใช่เขามั่นใจมาก และเขาก็เป็นอะไรที่แบบว่าอยากไปข้างนอกเนี่ย คือเขามั่นใจในการถามในการคุย เขาเขามีอะไรเขาถามเลยเอ้ยพี่อันนี้คืออะไรอะไรคือเออสนใจมากขึ้นใช่ปีที่แล้วมันยังเป็นรู้สึกแบบตื่นเต้นกับต่างประเทศอะเนาะก็เหมือนกุหลาบอะอยากทัวร์รอบโลก
สนใจมากขึ้น อ่า
กุหลาบอยากทัวร์รอบโลก
ใช้อินเลยนะพี่แพรใช้อินเลย
ใช่กุหลาบอยากทัวร์รอบโลกนั่นแหละแล้วก็ พี่ว่าปีนี้เขาเก่งขึ้น
ค่ะ
ใช่ส่วนชาก็ เอาพูดตรงนะร้องเพลงเก่งขึ้น จริง
อันนี้จริงแล้วหนูอ่ะ หนู หนูว่าน้องชาเขาโตขึ้นเยอะ
แล้วเขาโตขึ้น
จากปีที่แล้วพี่แพร
ใช่เขาโตขึ้นเขา เออ friendly มากขึ้น nice มากขึ้นนั่นคือความเขาน่ารักมากขึ้นในความคิดพี่นะเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยคือพี่มีความรู้สึกว่า
ชาเขายังดูนิ่งๆนะ
เขาจะดูนิ่งๆปีนี้เขาจะเล่นมากขึ้นปีนี้เราจะสนิทกันมากขึ้น
เขาจะดู อ่า
ส่วนอิงฟ้าเขาเหมือนเดิมน่ารักยังไงน่ารักเหมือนเดิม
พี่ฟ้าเป็นแบบนี้อยู่แล้วพี่ฟ้าเป็นแบบ
ใช่ เขามันเขาเป็นแบบนี้อยู่แล้วอืมเขาคุยเล่นปกติเหมือนเดิมนั่นแหละ
แต่ว่าน้องน้องน้องชานี่ ร้องเพลงเก่งขึ้นเยอะเลยอ่ะ
เก่งขึ้นเยอะโอ้โห
พี่แพรว่าจริงหนูหนูไปดูเขา sound check หนูแบบนี่ชาลอตเนี่ย
เพราะว่าปีที่แล้วอะก่อนที่จะทำคอนเสิร์ตเขาใช่ไหมก่อนที่เขาจะมา มันก็จะมีคอนเสิร์ตเขาที่เมืองไทยเนาะ พี่ก็จะบอกว่าโอ้ยลูกนี้นักร้องเสียงเพี้ยน จริงจริงจริงๆพี่ยังพูดกับเขาเลยนะ
เราพูดความจริงเราพูดความจริงหรอก
เออ
ไม่พี่แพมแต่เอาจริงตัวน้องชายเองอ่ะ ก็มี แฟนที่ไม่ใช่แฟนเนาะตามเพจนางงามเขาเลยว่า แต่น้องชาคืออย่างนี้พี่แพมเราต้องเข้าใจก่อนว่าอิงฟ้าเขามีพื้นฐาน การร้องเพลง
อืม
การแหล่การอะไรของเขาอยู่คือพื้นฐานเรื่องร้องเพลงเขามีมาแต่ชาลอตอ่ะเป็นนางงาม
อืม
แล้วต้องเริ่มจากศูนย์
อืม
คือหนูยอมยอมน้องชาตรงที่ว่า เขาไม่พออ่ะพี่
ใช่
เธอว่าฉันร้องเพลงไม่พอใช่ไหม เจอ
เขาร้องเพลงเพราะขึ้น ไม่ใช่แบบเหมือนดีว่าเข้าใจปะ
ไม่ใช่
ในระดับที่แบบว่าฟังแล้วไม่รู้สึกเอ๊ะอะไรอะไรอย่างเงี้ยคือฟังแล้วก็เพลินอ่ะ
ใช่พี่แพมเขาร้องดีกว่าหนูร้องคาราโอเกะ
อืม ก็ร้องดีกว่าพี่อีกเขาก็ร้องดีกว่าพี่อีกใช่ใช่นี่เรื่องจริง
พี่แพมเขาร้อง เขาร้องดีกว่าเราร้องคาราโอเกะพี่แพม
พี่พี่ยังพูดกับเขาชายบอกชาปีนี้เธอร้องเพลงเก่งเนาะเขาก็แบบอ่ะแน่นอน
เอาเอาเอา
จ้ะพี่แล้วเธอยังร้องเสียงเพี้ยนอยู่นะ ปีนี้เธอมามาลงลงถูกทาง
ปีนี้ดีปีนี้ดีแบบชาแบบดีขึ้นเยอะมาก
ใช่
แต่ ถ้าเกิดคนที่แบบว่า คนที่เขา อย่าเอาชาอย่าเอาน้องชากับอย่าเอาอิงฟ้าเนี่ยไปเทียบกับคนที่เป็นนักร้อง
ใช่เขาก็ไม่ใช่นะถูก
มันไม่เหมือนกัน
ถูกถูกจริง
เพราะว่าถ้าคนที่มองแบบนี้แทนเขาจะบอกว่า คุณหรอคุณสวยดูเฉยๆอิงฟ้าชาลอตแต่หนูอยากจะบอกว่า คนที่เป็นแฟนคลับชาลอตแต่อิงฟ้า เขามาเขารู้อยู่แล้วพื้นฐานน้องเป็นยังไง
ๆถูก
ที่เขามาเพราะความรักล้วนๆมาเนี่ยเขาไม่ได้คาดหวังว่าชาลอตจะต้องร้องเป็นมาเลเซียทีไม่ใช่
ใช่ ถูก
ชาลอตนี่คือชาลอต
พี่อะนะมองมองเลยนะว่าการทำคอนเสิร์ตไม่ได้ง่าย เอาใจทุกคนไม่ได้หรอก เราทำคอนเสิร์ตมันก็คือธุรกิจอะเนาะเหมือนกับเราซื้อของมาอย่างหนึ่งอะซึ่งเราก็ไม่รู้จะขายได้หรือขายไม่ได้แต่เราก็ต้องเอามาขายถูกไหมดังนั้นอะ อยากจะให้ทุกคนมา support ถ้าวันหนึ่งเนี่ยเราล้มจากการทำคอนเสิร์ตอะไรก็ตามเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะไปซื้อของชิ้นใหม่มาได้ถ้ากับว่าคุณก็จะไม่มีสิ่งที่จะเห็นในอนาคตได้เราก็ไม่รู้ว่าจะมีใครที่สามารถ support ได้ซื้อมาได้ที่จะมาให้คุณได้จับต้องหรือว่าได้ดูอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็เลยเหมือนกับว่า มันก็คือเหมือนมา support เหมือนมาสนุกเหมือนมาเจอเพื่อนถูกไหมอืมแล้วเขาก็ไม่ได้มากันง่าย
พี่แพมน้องตารางแน่นมาก
ๆใช่ที่วัดแบบว่าคุยมกราเอ้ยต้องตอบแล้วนะเพราะกุมภาจะเซอร์ไพรส์ นึกออกไหมเมื่อไหร่ที่กุมภาเซอร์ไพรส์ปุ๊บทุกอย่างต้องเลื่อนต้องดำเนินต่อไป อ่าแล้วก็ก็ยังมีมีโปรเจกต์กับพี่วัดด้วย แต่ก็
แอบพี่แพม
อืมบอกไม่ได้ใช่ไหม
บอกเลยหลักไม่ได้ พี่แพมจริงไหม
ว่า
ที่บอกว่าครั้งนี้อาจจะเป็นครั้งสุดท้าย for a while ของน้องของ
ใช่ ใช่เพราะว่าอย่างที่บอกว่าถึงจุดหนึ่งมันคือจุดอิ่มตัวถามว่า ถ้าเขามาทุกปีทุกปีมันก็จะเป็นแบบว่า พื้นพื้นเออเขาเรียกว่าอะไรนะแฟนคลับเขาอ่ะมันก็
ค่ะแฟนคลับ
ฐานแฟนคลับมันก็จะเป็นกลุ่มเนี้ย
ใช่
ปีหน้ามันก็ยังเป็นกลุ่มเนี้ย อีกสองปีมันก็จะยังเป็นกลุ่มนี้ถูกไหมดังนั้นเนี่ยพี่มีความรู้สึกว่า มันกลายเป็นประเพณีเหมือนกีฬาสีหรือว่างานประจำปี
ใช่ เดี๋ยวแล้วก็มา
เด็กก็มาไม่เป็นไรไม่ต้องตื่นเต้นแต่ขึ้นแต่จะมาจะมาที่ไหนแค่นั้นเองถูกปะดังนั้นน่ะ
อืม
ที่ ทำครั้งเนี้ยมันคือจุดอิ่มตัวของพี่แล้วสำหรับน้องสองคนแต่เราก็ยังมี relationship กันนึกออกไหม แต่ถามว่าปีหน้าจะจัดอีกไหมมันก็คงอาจจะไม่จัดแล้วสำหรับเขานะเพราะว่าอย่างที่บอกมันไม่ใช่งานประเพณีที่จะมากันทุกปีเด็กมันก็ไม่อยากมาละเพราะว่ามันก็มีความรู้สึกน้องเขาก็มีความรู้สึกว่า ที่ เราก็มาแล้วนะนึกออกปะที่เคยจัดคอนเสิร์ตที่เอาศิลปินมาซ้ำจริงๆเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดอ่ะก็แค่วงเดียว ที่เอามาซ้ำอ่ะนะหลังจากนั้นก็ เราก็จะต้องเปลี่ยนไปทุกปีใช่เพราะว่าคงไม่มีใครอยากจะมาดูทุกปีทุกปี
ต้องเปลี่ยน หนูมองว่า คือด้วยความที่ น้องชากับอิงฟ้าเบสเขาคือเป็นนางงามนะพี่แพท เขาจะต้องมีผลงานออกมาเพื่อสร้างฐานแฟนคลับขยายฐานแฟนคลับเขาก่อน
ถ้าสมมติเขามานะคงไม่เล่นคอนเสิร์ตคงจะเป็นประมาณว่ามี
ไม่ได้คุย
แค่นี้แค่นั้นเองใช่แล้ว
อ่า แค่นี้ก็ดีใจเราเพลงร้องเพลงนิดหน่อย
เออแค่เป็น meet and greet อาจจะแบบ ถ้าสมมติกลับมานะถ้าสมมติกลับมานะ ก็อาจจะว่า แค่เมืองเดียว
อืม
คงไม่ได้ไปทุกเมือง
มีอะไรดู
meet and greet แค่เมืองเดียว
มีร้องเพลงนิดหน่อยไหม
อ่าก็อาจจะมีร้องเพลงนี้แต่แต่ว่าทุกคนก็จะกลับคือทุกคนน่ะจะต้องมารวมตัวกันที่เมืองเมืองนี้
มารวม อันนี้หนูอยากเห็นนะพี่แพมเอาจริงส่วนตัวหนูก็อยากเห็นเพราะว่า หนูคิดว่าถ้ารวมเอาเดียวเลยนะพี่แพม แอล เอ แอล เอ ไมอามี่ไมอามี่เอามาเมืองเดียว ตัวหนูเองอยากเห็น
อืม
เพราะหนูค่อนข้างมั่นใจว่าในพลังของคนเขาคือหนูอยากรู้ว่าแบบไอ้ฐานแบบว่า inter fan ถ้ามันไม่กระจาย มันจะเป็น แต่หนูบอกพี่แพมไว้อย่างหนึ่งว่าเท่าที่หนูมองแล้วสัมภาษณ์หน้างาน หลายๆคนเลยที่แบบบางคนเพิ่งรู้จักเมื่อสองปีที่แล้ว
อืมอืม
ตอนเขาอยู่ไมอามี่พอดีเขาก็มา
อืม
บางคนเขาอะชอบแต่เขาชวนแฟนดูด้วยแฟนก็ชอบ ปีเนี้ยที่ไมอามี่อะหนู หนูเจอฐานแฟนคลับเขาที่หนูไม่ได้เจอที่ดัลลัสเลย
อืม
ถ้าดัลลัสหนูพอจะจำได้เพราะเราเจอเมื่อปีที่แล้ว
อืม
แต่ปีเนี้ย ก็เซอร์ไพรส์อยู่นะพี่แพมเอาจริงหนูพูดตรงค่อนข้างเป็นเซอร์ไพรส์แล้วที่นิวยอร์กเองอะพี่แพม
อืม
เขาบินมาจาก United States เขาบินมาจากแคนาดาพูดจริงๆเขาบินมาจากออสเตรเลีย
อืม
เขาบินมากันที่ที่ที่หนูมาดูบินมาจากแบบเซาท์แอฟริกาประเทศโปรตุโกนู่นนี่นั่นนะเขามาดู
อืมอืมอืม อืม
ใจอ่ะเราอยากให้มีอีกแต่เข้าใจพี่แพม
อืม
แต่ไม่รู้ล่ะรอฟังข่าว
อืม
เอางี้ละกันรอฟังข่าวพี่แพมแต่หนูเห็นด้วยกับการที่แบบว่า
ใช่ไหม
มองเมืองเดียว
คือควรจะมีเมืองเดียวและเป็นเฉพาะ meet and greet
แย่งกันตายมีแต่คุยพี่แพม
แต่มันก็เป็นเมืองเดียวใช่ไหมแต่มันก็เป็นอะไรที่คุ้มไง แต่รอบเดียวจบ
แบบสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงไปเลยนะพี่แพม
ใช่ดีกว่าที่เป็นเหมือนงานมันเป็นเหมือนแบบถ้าจะทำเป็นงานประจำปีจะต้องใหญ่และครั้งเดียว
จริง
ไม่ใช่แบบกระจายเป็นอำเภอจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม
อ่ะอันนี้หนูเห็นด้วยอืมอันนี้หนูเห็นด้วยพี่แพม ก็รอรอดูรอฟังข่าวพี่แพม ครั้งสุดท้ายเท่ากับ
อะไรครั้งสุดท้าย
เดี๋ยวมันจะไม่ใหม่แล้วเท่ากับไปอีก
ยังยังไม่รู้เลย
ยังไม่รู้เลยเหรอพี่แพม
ยังไม่รู้เลย
พี่แพม พี่แพมเดี๋ยว แอล เอ เป็นเมืองปิดใช่ไหมคะพี่แพมไปด้วย
จะ ไปดูกลับบ้าน
กลับบ้านจาก แอล เอ ไปด้วย อ่า พี่แพม ผ่านมาทั้งหมดสามเมือง พี่แพ มีความประทับใจอะไรที่แตกต่างกันบ้าง นิวยอร์ก
เลยนะ จริงๆแล้วอะประทับใจทุกเมือง นิวยอร์กนี่ประทับใจตรงที่แบบว่า ไทม์สแควร์เนาะ มันเป็นเมืองที่น้องควรจะไป
ค่ะ
พี่บอกน้องนะเวลาน้องถามพี่แบบเอ้ยพี่แรมนิวยอร์กเราไปเราจะเจออะไรบอกเอ้ยนิวยอร์กมึงต้องไปนะ เราจะเจอไทม์สแควร์ที่แฟนคลับทุกคนเนี่ย เขามีป้ายของรูปเรามีบิลบอร์ดของเรา
บิลบอร์ดบิลบอร์ดของเขา
ส่วน ดี ซี เนี่ย ของพี่แคท พี่บอกว่า ดี ซี มันไม่ใช่เมืองใหญ่ พี่ไม่รู้ว่าฐานมันจะเยอะขนาดไหน แต่เหมือนเราไปอ่ะเราไปเมืองไทยแล้วก็ไปกรุงเทพ
อืมใช่ค่ะ
ถูกไหม ดีซีนี่คือ capital เลยนะ
ค่ะค่ะ
แล้วน้องก็คือ คือหลานเนาะ ต้องมาทั่วโลกเธอต้องไปเหยียบ ดี ซี จริงๆไปโอ้โหพี่แพม ส่วนฟลอริดาเนี่ยพี่มีความรู้สึกว่าเป็นเมืองที่มันรื่นเริง
อ่า
เป็นเมืองที่มาเลยต้องลาตินเลย
มาเลย ต้องปาร์ตี้แล้วฟลอริดาเนี่ยเธอมา
ใช่ต้องปาร์ตี้ต้องฟลอริดาต้องปาร์ตี้ แอล เอ ก็คือเหมือนกลับไปเจอเพื่อน เพราะว่าวันนั้นที่ แอล เอ ปีที่แล้วคนเยอะมาก พี่ก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ้ย คือจะยังไงก็ตามอ่ะมันต้องมี แอล เอ เป็นเมืองปิดหรือเมืองเปิดหรือเป็นหนึ่งในสี่ จะปิดหรือเปิดไม่สำคัญแต่ต้องมีเป็นปิด
ต้องมี
ต้องมีต้องมีหนึ่งในสี่ใช่ต้องมีต้องมี
ต้องมี จะเปิดหรือจะปิดคุณต้องอยู่ในนั้น
น้องก็เออโอเคพี่ แล้วพี่ก็เลยบอกว่าแล้วโชว์อ่ะ โอ้ยแต่ละเมืองนี่โชว์ไม่เหมือนกันเพราะมีครูเกงกับครูแบงค์มาเขารู้เนี่ยว่ามาถึงตรงนี้แล้วสภาพแวดล้อมเป็นยังไงยังไงอะไรยังไงปุ๊บเขาปรับโชว์ทันที
ให้มันเหมาะกับบรรยากาศเหมาะกับสถานการณ์ของแต่ละเมือง
ใช่เขาปรับโชว์ทันทีเขาพูดเลยบอกว่าเอ้ยเพลงเขาเอามาเป็นร้อยนะเพลงเนี่ยมาเป็นร้อยนะ เมืองนี้ พอมาถึงตรงนี้ปุ๊บไอ้ที่ส่ง list มาเปลี่ยนหมดเลยเฮ้ยคุยกับเมืองไทยเลยเอ้ยขอ list เพลงใหม่ แล้ว แอล เอ เป็นเมืองที่มี live band ดังนั้นเพลงใหม่จะยังไงก็ตาม แอล เอ เล่นได้หมด ใช่ไหมเคยดูไหม
ตายเลยสิพี่แพมพี่แพมนี่เจ้าเบลกับเจ้าเจสนะพี่ลุงมาแล้วพี่ลุงดูหน่อย พี่แพมเอาจริงหนูว่าหนูกับน้องไม่อยากไปทุกเมืองเลยอยาก ไปสร้างสีสันไลฟ์นู่นนี่นั่นอยากไปคุยกับแฟนคลับเพราะว่าแฟนคลับที่เมืองไทย เขาก็อยากเห็นแฟนที่มางานพี่ฟ้ากับพี่ฟ้ากับพี่ฟ้าว่าแบบนี่เป็นยังไงอะมารู้จักอิงฟ้าได้ยังไงแล้วแบบพี่แพมพี่แพมบางทีเขาเป็น แฟนกันคู่รักกันบางคนหนูสัมภาษณ์หนูนึกว่าเขาเป็นพี่น้องค่ะเขาเป็นแฟนบางคนหนูนึกว่าเขาเป็นแฟนเขาเป็นพี่น้องกัน บางคนผู้หญิงกับผู้หญิงเป็นแบบน่ารักกันมากพี่พวกนี้ค่ะหลายๆคนเลยที่ไม่รู้จัก
อืม
มาเจอกันไปสักทันทีด้วยกัน
อุ้ยเห็นคนเคยเห็นว่าสัตว์มาดูมันรู้ป่ะ
เห็นแล้วสวย สัมภาษณ์เขาแปดชั่วโมง ในการสักแต่ว่าไม่ได้ครั้งเดียว
จริงป่ะ อ๋อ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 
มาสองรอบเราต้องเจ็บมากมันตรงนี้มันมันเป็นสิ่งที่แพง
อืมอืมอืม
แต่ สุดยอดอ่ะ
แล้วแบบ เมื่อคืนนี้นั่งโต๊ะกันกับ น้องเอ่อแฟนคลับจากประเทศอะไรไม่รู้จำไม่ได้ละ กับผู้หญิงคนหนึ่ง เราก็คุ้นหน้าเขาเนาะ แล้วเขาก็บอกว่าไปเจอฉันที่ดาลัสไงจำได้ไหมพี่หนุ่มอ๋อ จำไม่ได้
มันเยอะมันเยอะ
แล้วก็เขาก็แนะนำคนหนึ่งพี่ก็บอกคนนี้แล้วเขาก็บอกว่าฉันเป็นคนที่เนี่ยว่าฉันมานะฉันก็ ก็ลืมของไว้ในรถไฟ พี่ก็โอ้สงสารจังเลยอะไรเงี้ย
มาที่นี่เหรอพี่แบงค์
ใช่มาที่นี่แล้วไปลืมรถไฟที่ไหนไม่รู้ รู้สงสารจังเลยแล้วเขาบอกว่าปีที่แล้วอ่ะฉันให้ของเขาไปเป็นแหวน แหวน ให้ Cartier
พาจิอ๋อจำได้แล้ว
ที่ก้มลงแล้วก็มอบ Cartier
จำได้แล้วจำได้แล้วจำได้แล้ว
แล้วตอนที่เขาอ่ะไปถ่ายรูปกับฟ้าพี่บอกฟ้าคนนี้พี่ให้ Cartier เธอปีที่แล้วฟ้าบอก พยายามนึกบอกตอบตอบตอบโอ้ย
จำได้จำได้จำได้อ่า
จำได้ คืออิงฟ้าเขาจำรายละเอียดได้นะคือเวลาพูดกับเขาปุ๊บเนี่ยเขาจะอ๋อ
อืม อ่า
อ๋อในที่นี้ไม่ได้อ๋อเพื่อเอาใจคนที่เรากำลังแนะนำหลังจากนั้นเขาบอกว่าพี่หนูจำได้
อ่า อ่า จำได้
อย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหมพี่บอกว่าจำได้ใช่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 คือบอกเขาสองสามคนถ้าสมมติพี่จำได้พี่ก็จะบอกเขาเพราะพี่อยู่กับเขาตลอดไงพอบอกเขาก็เฮ้ยพี่หนูจำได้หนูจำได้มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหมพี่ใช่
อ่า
ชาลอตก็แบบนึกแป๊บนึงโอ้หนูจำได้แล้วพี่คือเล่า
จำได้จำได้
detail ไปนิดนึงเฮ้ยจำได้ไหมจำได้เพราะว่าพี่เป็นคนชอบบิว
อ่า
ดังนั้นทุกอย่างมันจะมี memory ทุกอย่างมันจะมี story ของมัน
อืม
จำได้พี่อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ดังนั้นน่ะเขาก็จะแบบว่า จำได้ทุกอย่างดังนั้นแฟนคลับไม่ต้องกลัวเนาะเขาจำไม่ได้ถ้าพี่จำได้แล้วพี่พยายามไปบิวเขาเขาจะจำได้จำได้ไหมตอนนั้นตอนนั้นเขาจำได้พี่จำได้อะไรอย่างเงี้ย
จำได้ จำได้ สุดท้ายแล้วพี่แพม พี่แพมมีอะไรอยากจะ ฝาก บอกแฟนๆไม่ว่าจะเป็นแฟนๆน้องอิงฟ้าชาล็อตที่เมืองไทยหรือว่า ทางฝั่ง inter fan เอง หรือว่าตัวพี่แพมเองมีอะไรอยากจะฝากไหมคะสำหรับคอนเสิร์ตนี้ค่ะเพราะว่าหนูไม่ได้ไป แอล เอ หนูก็ไม่มี
คอนเสิร์ต แอล เอ พูดถึงคอนเสิร์ต แอล เอ ใช่ไหม
ได้
ข้อหนึ่งเลยคอนเสิร์ต แอล เอ ปีนี้ เราจัดที่ใหม่ สวยไปเลยอยากให้ไปจริงๆเป็นฮอลล์ใหม่ที่เราเพิ่งไปค้นพบเจอ
เบเวอรี่อะไร
ที่ไม่ใช่ค่ะอ่าชื่อเวอร์มอนต์
ประมอน
เวอร์มอนต์ใช่
อ๋ออ๋ออ๋อ
มันเป็นผับที่สวยมากนะแล้วก็วันที่เรา ที่ที่เจ๊เขาไปดูอ่ะอันนี้เขาเล่าให้พี่ฟังว่า เครื่องเสียงเขาอ่ะระดับหนึ่งล้านเหรียญ สวยสวยจริงๆ ที่ถ่ายวิดีโอไว้ไม่แน่ใจมันอยู่ในโทรศัพท์เครื่องเก่าอันนี้จะมีที่เป็นโทรศัพท์ให้ดูเดี๋ยวหาดูให้ มันสวยจริงๆทุกอย่างมันสวยไปหมดเลยแล้วก็ เราอะ ตอนที่เราไปนิวยอร์กใช่ไหมเราเห็นความแตกต่างระหว่างนิวยอร์กที่เขาใช้ live band กับเอ่อเขาเรียกอะไร backing track backing track ความแตกต่างมันเยอะ ดังนั้นอะ แอล เอ ปีนี้ใช้ live band เพลงทุกเพลงเนี่ยมันก็จะไม่มีใน backing track เพลงทุกเพลงมันก็จะสามารถปรับเปลี่ยนได้สมมุติว่าอยู่ๆน้องบอกว่าโอ้พี่หนูอยากร้องเพลงนี้ถ้าเอ่อนักดนตรีเล่นเป็นอ้าวเล่นเลย
เอาเลย จัดเลย
ไม่มีอะไรไม่มีไม่ดังนั้นพี่ถึงบอกว่าความใหม่มันเกิดขึ้น แล้วถ้าถามว่าโอ้ยไปดูทำไมนักร้องเออเขาก็ไม่ใช่แบบ origin นักร้องใช่ไหม อย่าไปมองว่าตรงนั้น เอาไปมองว่าเราเอาความบันเทิงมาให้ดู ทุกคนก็ อยากให้เสพความบันเทิงอ่ะ
Enjoy moment ที่ใช้กับน้องอะพี่
ใช่ ใช่ไม่ว่าจะเป็นนักร้องคนไหนก็ตามที่มา
ค่ะ
นึกออกไหมไม่ว่าจะเป็นนักร้องคนไหนที่มาก็อยากจะให้มาดู
อืม
เพราะว่า สิ่งที่คุณได้ดูเนี่ยคือไม่ได้บอกว่าโอ้คิดถึงบ้านไม่ใช่อย่างนั้นอยากให้แค่แบบว่าไปดูเพื่อความบันเทิง ไปดูเพื่อแบบว่าเออก็ไปเจอเพื่อนฝูงอาชวนเพื่อนฝูงไปดูให้กำลังใจ support
อ่า
ผู้จัดของแต่ละคนซึ่งพอผู้จัดของแต่ละเมืองที่คุณไป support เขาอะเขามีกำลังใจเขามีเอ่อต้นทุนที่สามารถที่จะไปต่อยอดเฮ้ย มีเงินที่จะทำอันที่สองละเขาก็อยากจะทำนึกออกมาเพราะว่าถ้าใครจบอยู่ที่อันแรกปุ๊บเนี่ยมันก็จะไม่มีใครที่จะกล้าจะจับอันต่อไปต่อไปได้เหมือนที่พี่บอกว่าถ้าปีนี้เขา success อีก
อืม
ปีหน้าเขาก็กลับมาอีกอันนี้เราไม่รู้
อืมลอง
ใช่ มันก็มีหลายอัน
เราหลาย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 องค์ประกอบที่แบบ
ใช่หลายองค์ประกอบมากใช่ก็เลยอยากจะให้มา
หลายอย่าง
support น้อง
ค่ะ
เขาไม่ได้เก่งแบบ number one แต่เขาก็พยายามเอาความสุขมาให้ทุกคนดู
พี่แพมแฟนๆเขามีความสุขนะ
แฟนเมืองไทยก็น่ารักเนาะ
แฟนเมืองไทยน่ารักแฟนเมืองไทยแบบ support สุดฤทธิ์เหมือนกันแฟนแฟน inter fan ก็น่ารัก
อืม
support สุดฤทธิ์เหมือนกัน
ใช่ตอนแบบเข้ามาปีที่แล้วพี่ไม่รู้จักเขาเลยเนาะไม่รู้จักทั้งสองคนเลยเราก็จะแบบว่าเอ๊ะ ความที่เราไม่ได้เสพเขามาตั้งแต่ต้น เราไม่ได้เสพจากไหนเลยคือ blank เลยนะ แล้วก็
คือพี่แพมไม่ได้ตาม
ไม่ได้ตามเลยแล้ววันที่เขาเดินมาเนี่ยเราก็คิดในใจเว้ยว่า
ไม่รู้จัก
พื้นฐานเขาจะเป็นยังไงคือถ้าสมมติเราเสพนักร้องหนึ่งคนที่เขาดังมากๆเนี่ยเราก็จะรู้ background เขานะไอ้เขาชอบอะไรแบบนี้นี้
อ่า
เราก็จะคอยมองว่าเฮ้ยสองคนนี้จะมาในลักษณะไหนเนาะว่าเขาจะแบบ ดังเขาจะดังในระดับไหนแต่เราเท่าที่เรารู้เนี่ยเขาไปถามกลุ่มเราเพื่อนบางคนเขาก็ไม่รู้จักเราจะต้องรู้แล้วว่าน้องเขาจะอยู่ในระดับไหนพอมาถึงโอ้ยน่ารักติดดินแบบว่า ไม่ได้แบบว่ามีอีโก้ว่าฉันดังในหมู่กลุ่มนี้ฉันจะต้องอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมาพี่เคยเจอระดับ พี่เบิร์ดธงชัยอ่ะนึกออกไหมพอมาเจอน้องนี้พี่มีความรู้สึกเลยว่า เออ เขาง่ายจังเลยอ่ะเขาแบบเออน่ารักแล้วเขาก็แบบ รู้จักแบบ เขาเรียกอะไรนะให้ใจอ่ะ
อืม
อืมถ้าเมื่อไหร่คุณให้ใจใครไปนะวันนั้นน่ะต่อให้ คอนเสิร์ตจะยังไงก็ตามเอ๊ะต่อไปอีกนิดนึงว่าเออเพราะรู้สึกรัก
อันนี้จริงพี่แพม พี่แคท
ใช่ไหม
พี่แคทเอาพี่แคท
เหรอ
พี่แคทเนี่ย มีความสุข
จริงไหม มีโทรหาเหรอ
หนูโทรคุยกับพี่แคท
เออ
พี่แคทเป็นไงพี่ happy ไหม เขา happy เพราะว่าเขาเห็นแฟนคลับมีความสุข
ไม่ใช่
ทั้งที่พี่แคทเขาไม่รู้จักเหมือนที่พี่แคทเอามาแค่
ไม่รู้จัก พี่ก็แบบว่าอ่ะพี่แพทพี่ไปดีซีนี่เป็นทุกอย่างให้พี่แพทนะขับรถพี่แพทพี่แพทมึงจะกินร้านไหนเนี่ยจะกินร้านไหน
อ่าอ่าอ่า
น้องไม่เคยบ่นเลยนะน้องก็แบบ ไปนั่งกินเฝองงงๆอร่อย
อร่อย
ชอบมากพี่แพท
ชอบมากพี่แพมเออง่ายๆเออง่าย
กิน กินกินกินง่ายง่ายมากถ้าเป็นบางคนก็แบบว่าเฮ้ยไม่นะพี่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเออคือแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ปุ๊บปั๊บทัว
อิงหลอดนี้จะให้มามาขับก็จะชอบมากเลยเออ
ใช่ใช่ใช่
อิงหลอดกินง่ายอยู่ง่าย
กินหมูกินง่ายอยู่ง่ายมาก
แต่จริงๆพี่แพมหนูหนูคิดว่าสำหรับตัวหนูเองอะ ถ้าหนูเห็นแฟนคลับมีความสุขคือในสิ่งที่เราทำอย่างที่ทำเป้าหมายของเราแฟนคลับเขามีความสุขที่ตัวหนูเองหนูก็มีความสุข หนูคิดว่าทุกคนทำงานเหนื่อยหมดนะคะมันไม่ง่ายหรอกพี่แพมเหมือนที่แพมบอกทำคอนเสิร์ตไม่ง่าย
ใช่ ใช่มันไม่มันไม่ง่ายใช่มันไม่ง่ายแล้วก็ สำหรับการทำคอนเสิร์ตที่เป็นกลุ่มเนี่ยยิ่งไม่ง่าย ถูกไหมใช่ไหมเป็นกลุ่มอ่ะ
มันมีหลายอย่าง
มันใช่เป็นกลุ่มคือมันอยู่ในกลุ่มเนี้ยแหละ
อืม
เราจะเอายังไงที่จะให้ไอ้ไอ้รอบนอกเนี่ยเข้ามาอยู่ในกลุ่มเนี้ย
อืม
ไม่ง่ายเลย
ไม่แต่หนูแต่หนูมั่นใจว่า ปีนี้เขา เขาจะมีผลงานออกมา
ใช่โอ้เยอะเลย
ปีปีเพราะว่านั่นเป็นการเพิ่มฐานแฟนคลับให้ตัวเรา เพราะว่าการที่คุณจะมีแฟนคลับเพิ่มคุณต้องมีผลงาน พอคุณตกมาได้ปุ๊บเขาจะย้อนกลับไปดูผลงานย้อนหลังคุณเลยตั้งแต่ประกวดมิสแกรนด์อะไรยังไงขอให้ตกไม่ได้ก่อนตกประกวดแต่น้องก็มีผลงานของเขามา
ถูก
มันถึงจะเพิ่มฐานแฟนคลับได้
ใช่
รอดูพี่แพมก็รอดูพี่แพมฝากคุณบางพี่
ก็ไม่รู้เนาะยังไม่รู้เลยต้องแล้วแต่พี่ณวัฒน์เมื่อไหร่พี่ณวัฒน์นัดกินข้าวกันนั่นแหละรู้กัน
แพม พี่แพม ฝากความหวัง
เอาปีหน้าก็แบบแค่โชว์เดียวเนาะ
ได้ เดี๋ยวกลาง location เลยคนเดียวถ้า แอล เอ ก็มาไม่มีเราไป
พี่ณวัฒน์ชอบแบบ บอกกันวันจันทร์ไอ้บอกกันมกราเขาเลยพฤษภาที่มาแล้วนะ
บอกก็ใส่ได้ตลาดมันแน่นมากอะจริงๆแล้วพี่ฟ้าตอนนี้เป็นผู้จัดการของมิสแกรนด์ด้วยน้องก็มีความรับผิดชอบเยอะแยะมาก
เขา เขายังเป็นอยู่
ไม่อยู่ที่เขา
อ๋อไม่ใช่จบจบไปแล้วตอนนั้นเหรอ
เออคือตอนนั้นได้ตำแหน่งอยู่ตอนนั้นได้ตำแหน่งเป็นมิสแกรนด์ไทยแลนด์แต่ตอนนี้เป็น
ไม่ใช่ไม่ใช่ที่ปีที่แล้วที่เขาก็เป็นผู้จัดการปีหน้าเขาก็มาเป็นอีกเหรอหรือเป็นตลอดไป
เพิ่งได้รับเป็นนะพี่แพม
อ่ะแล้วที่ประกวดที่ชนะเลิศอะไรเร็วๆนี้เขาก็เป็นไปแล้วนะ
เปล่า
นี่เขาจะประกวดรอบใหม่แล้วนะ
เขาน่าจะเป็นอยู่ที่เพราะเขารับเขารับตำแหน่งแทนโกโก้อะ
เอาเหรอ
โกโก้น้องฟังน้องฟ้า
เอาเหรอ เอาเหรอเดี๋ยวลองถาม
จะถาม
เขาเป็นไปแล้วนะ
เป็นอีกอ่ะอันนี้ต้องถามพี่วันแล้วละพี่แต่ถือว่าน้องเขาเป็นผู้จัดการกอง
เอาเหรอ อ๋ออันนี้พี่ไม่รู้
ได้ตำแหน่งมา ก็น่าจะเป็นต่อไปอีก อันเยอะ
อิงฟ้าชาลอตเด็กน่ารักมาก
ไปละเหลือ
มาก มากวิ่งไล่แต่ชอนนะโอ้ยเหนื่อยเลยนะ
ปีหน้า อยากดูเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นน้องสาววิ่งที่การปีหน้า
โอ้ยดูก่อนแล้วกันเธอ ดูก่อนแล้วกันเธอบอกไม่ถูกบอกไม่ถูก
พี่ได้มาปีสามพี่ได้ อีกสองปีก็ได้ถ้าไม่ปีหน้าก็ให้ลูกไปดูก่อนแต่ว่า คนเดียว
ได้ปีหน้าอาจจะไม่ได้นะพี่ก็มีแฟนของพี่
ยังไงก็ขอบคุณพี่แพรมากนะคะวันนี้ให้สัมภาษณ์ที่พิเศษนะคะก็
คุณค่ะ
ฝากความหวังไว้ที่พี่แพมทุกอย่างสิ่ง
คนอื่นเขาก็ทำได้หรอก
จริงๆฝากความหวังไว้ที่พี่แพมทุกอย่างสิ่ง
เดี๋ยวคนอื่นก็ทำได้
ไม่รู้อันนี้เราก็ต้องรอดูพี่แพมว่าใครจะทำได้นะคะ